สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marco มะนารานะครับวันนี้ เรามีทริปกันอีกแล้ว one day trip นะครับผมแล้วก็มีแนวร่วมมาอีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อน็อตครับผม
ชื่อน็อตนะครับวันนี้น้องน็อตเขาก็ขอมาแจมด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันอ่ะ มอไซค์เตรียมพร้อมคนเตรียมพร้อมยัง
พร้อมครับผม
เตรียมพร้อม
ไม่พร้อมเลยท้อ มันจะฝนตกอ่ะรู้สึกท้อยังไงก็ไม่รู้ยังไงเราก็ต้องลุยแล้วครับ
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับผมว่าจะไปที่ไหนกันบ้างนะฮะไปลุยกันนะครับผม
ไป
เอาไปแล้วครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้นัดน้องๆที่ปั๊มน้ำมันนะครับผมตอนนี้ก็ตรงกันไปเลยนะฮะ เราจะไปกันที่ราชบุรีนะครับ เรามาดูกันว่า มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรกันบ้างนะครับผม แต่หลักๆวันนี้เราก็จะไปที่ เขางูครับผมใช่ไหมเขางูนะฮะเป็นสถานที่ที่แบบว่า ค่อนข้างจะอันซีนนะครับผมเราอยากไปดูความ มหัศจรรย์ของธรรมชาตินะฮะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่เส้น เพชรเกษมนะครับผมยิงยาวไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งเส้นนี้เป็นเส้นหลักนะครับผมสภาพอากาศวันนี้นะครับผมก็ท้องฟ้าเป็นใจนะครับไม่ค่อยจะ ดูทรง ไม่ค่อยจะฝนตกนะเท่าที่เช็ค ในพยากรณ์ในแอปพยากรณ์เมื่อกี้คือฝนน่าจะไม่ตกแต่มันครึ้มๆอ่ะเพื่อนๆ ก็ต้องลองเสี่ยงดูว่ายังไงทริปของเราวันนี้ จะรุ่งหรือว่าจะล่มนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ
Watch your tongue, I'll have it cut from your head. Save your life by keeping whispers unsaid. Children roam the streets now, orphans of war. Bodies hanging in the streets to adore. Royal flames will carve a path in chaos, bringing daylight to the night. Death is riding
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาแวะที่ปั๊มนะฮะ เป็นไงน้องตามทันหรือเปล่า
พอได้อยู่ครับ
<laughs> กูบิดไม่ดูน้องเลยน้องก็ขับเว็บเนาะ
คันหน้าก็จะไปอย่างเดียวคันหลังก็หมอบหมอบ
<laughs> คือนะ ยอมใจน้องจริงอ่ะน้องก็ตามมาทันนะไอเราก็ขับเพลินอ่ะ
พี่วิ่งอยู่เท่าไหร่ตอนนั้น
อะไร
พี่วิ่งอยู่เท่าไหร่
เมื่อกี้วิ่งอยู่120 103ไอ้เหี้ย มันเพลินนะ
120 103รถพี่กับรถผมมันเท่ากันไหม
<laughs>
กัน แต่ว่ารถน้องก็ทำเครื่องใช่ไหม ทำเครื่องชักสองชักสามชักสี่น้ำแตกอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่ารถเวฟของน้องเมื่อกี้ตามทันได้ก็แสดงว่าไม่ธรรมดาแสดงว่าทำมาพอสมควรใช่ไหมทำอะไรมาบ้างรถเราอะ
มีชุดหัวอย่างเดียวครับ
หัวอะไรฮะ
ชุดลูก53
อ๋อคือมันจะทำให้รถแบบวิ่งได้เร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับมันลูกใหญ่กว่าเดิม3 มิลครับ
อ๋ออันนี้เป็นความรู้นะครับอันนี้ผมไม่รู้อะเพราะว่า เราก็ขับรถ300 ซีซี ทันทุกที่เลยนะเวลาเรายืน120อย่างเงี้ยน้องก็ตามทันเจ๋งๆเอาเพื่อนๆเดี๋ยวเราพักกินน้ำกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปสถานที่แรกนั่นก็คือเขางูครับผมเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของธรรมชาติกันนะฮะ อ่ะน้องเตรียมลุย ไป แล้วนะครับผมอุทยานเขางูนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะ มีแบบ หินผาแบบสวยๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆ ข้างในก็จะออก เป็นช่องเขานะครับผม อุทยานเขางู เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็อยู่ตรงใจกลางอุทยานเขางูไปที่เรียบร้อยนะฮะ บรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะ โฟลว์เลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นที่โล่งๆที่โปร่งๆนะฮะ วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยจะร้อนมากนะครับผมแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะด้วยถือว่าเป็นความโชคดีของพวกผมนะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากมาที่นี่นะครับผมก็พิมพ์คำว่าอุทยานเขางูนะฮะ GPS ก็จะพามาที่นี่เลยนะครับผม การเดินทางภาพรวมนะฮะสะดวกสบายมากครับไม่มีการขึ้นเขาไม่มีการ เข้าป่าใดๆทั้งสิ้นมากันง่ายๆเลยนะครับผม ใครสนใจที่จะให้อาหารปลาเขาก็มีอาหารปลาขายนะฮะถือว่าเป็นการทำบุญไปในตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่มุมลับกันนะฮะ เห็นเขาบอกว่าเป็นมุมที่ หลายๆคนมาถ่ายรูป นะครับผมหลายๆคนมาถ่าย บล็อกกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วเพื่อนๆนี่แหละคือบรรยากาศภาพรวมนะฮะที่อุทยานเขางูนะครับผม จริงๆที่นี่มันมี ที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าอุทยานเขางูเพราะว่าเมื่อก่อนที่นี่ เขาเชื่อกันว่ามีพญางูอาศัยอยู่ที่นี่นะครับผมพูดง่ายๆเป็นเมืองของพญานาคนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ ที่นี่ก็มีประตูเชื่อมต่อกับเมืองลับแลด้วยนะครับผมเมื่อก่อนชาวบ้านสมัยก่อนมักจะ ยืมของใช้ ไปไปมาๆกับชาวบ้านเมืองลับแลนะครับผมหลังๆแล้วก็ชาวบ้านก็ไม่ค่อยคืนประตูลับแลก็ถูกปิดไปอันนี้ผมอ่านในข้อมูลมานะ แต่หลักๆก็คือ ที่นี่ ที่มาของเขาก็คือ มีพญางูอาศัยอยู่ที่นี่นะครับผมเลยเป็นที่มาของชื่อคำว่าเขางูนะครับผม นี่นะฮะ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปมุมลับนะฮะ ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะลับหรือเปล่าเพราะว่า มีคน เห็นคนทำคอนเทนต์ไปกันเยอะแล้วอะแต่ว่าเขาบอกเป็นมุมลับมุมลับยังไงวะ มันเป็นมุมลับยังไงวะ
มุมลับ ที่มันไม่ลับแล้ว ก็คือมันอยู่ใต้ เหมือนอยู่หลุดไปอีกมิติหนึ่งมิติควอนตัม ควอนตัมอะไรวะ
ควอนตัมฟิสิกส์
ควอนตัมฟิสิกส์
ไปกันใหญ่แล้วไอ้เหี้ย <laughs> พาไปมุมลับกัน ดูดิมันจะลับขนาดไหน ดูดิมันจะมีคนไปเยอะหรือเปล่าเขาบอกว่าลับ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 มุมลับมุมลับ
ลับเล่เล่เล่ลับลับ
โอ้โหลิงเพียบเลย <laughs> โอ้ นี่มันลับเพราะว่ามันมีลิงนี่เอง ลับสมชื่อจริงๆทางเข้าก็ ลึกลับด้วยนะฮะ โอ้
โอ้โห เดี๋ยวละ
มุมลับสมชื่อนะครับผม
ลับแต่ไม่ลับ ลัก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 
ลักลักแล้วก็ลักลักนะครับผมเอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ เราก็อยู่ที่มุมลับของเขางูไปที่เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งจุดตรงนี้นะครับผมเราต้องขับรถออกมาจากสถานที่อุทยานเขางู ออกมาสักประมาณ 2-3 กิโลได้นะฮะเราต้องออกจากถนนใหญ่แล้วก็เข้ามาอีกซอยหนึ่งซึ่งทางเข้าก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวแนะนำให้มาช่วงกลางวันนะครับผมเย็นๆพบค่ำเนี่ยผมว่า มันดูเปลี่ยวเกินไปมันดูอันตรายนะครับ พอมาถึงที่นี่ผมรู้สึก Amazing มากเลยเพราะว่ารอบข้างเนี่ยมันแบบ มันเต็มไปด้วยหินผามันเหมือนในหนังอะแบบเหมือนประตูมิติที่สามารถที่จะเชื่อมต่อไปอีกสถานที่หนึ่งได้อะไรประมาณนั้นนะฮะ สถานที่ตรงนี้ก็สมคำล่ำลือนะครับผมอุทยานเขางูนะฮะตรงกลางร่องกลางก็คดเคี้ยวเหมือนลำตัวงูเลย ตอนที่เรามาในโชคดีที่มีรถขายกาแฟนะครับผมเพราะว่า ฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจนะฮะ ฝนเริ่มตกปล่อยๆ แล้วก็ลม เริ่มแรงขึ้นทุกทีผมเลยต้องเอาโดรนลงมาทันทีเลยนะครับเพราะว่าดูแล้วฝนตกแน่นอนเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะฝาก ภาพมุมสูงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ ว่า เขางูตรงนี้มุมลับตรงนี้ หน้าผามันสวยขนาดไหนนะครับผม
20 minutes later.
ปีคนไทยมันก็ลืมเลยมันก็เลือกตั้งใหม่ๆ4 ปีคนไทยมันก็ลืมแล้ว4 ปี
จุดจบของสายไบเกอร์ ฝนตก ฝนตก โอ้ยเดี๋ยวว่าจะต่อไปที่สองแล้วเนี่ย ต้องหลบฝนก่อนเลยตอนนี้ โชคดีที่มีร้านกาแฟแม่ค้าน่ารักสวยๆครับผม <laughs> มาเป็นที่หลบฝนให้นะฮะ โอ้ยฝนตก ชีวิต เอาละครับเพื่อนๆ The Plan is no plan ก็เกิดขึ้นกับพวกเราอีก แล้วนะฮะ การที่เราวางแผนจะไปไหนนะครับผมอย่าไปยึดติดกับมันมากนะฮะ <laughs> ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้นะครับผม วันนี้สภาพฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจเลย นะฮะเราวางแผนจะไปกัน2ที่วันนี้ก็คือที่นี่เขางูแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือแก่นแคนยอนราชบุรี แต่เราติดฝนที่นี่ มานานพอสมควรแล้วนะฮะยิ่งภาวนาให้หยุดยิ่งตกหนักเข้าไปใหญ่นะครับผม และนี่ก็คือทริปของเรานะฮะ อยากจะฝากเพื่อนๆเลยว่า ถ้าวางแผนทริปเนี่ยอย่าไปคาดหวังกับมันมากนะครับผม เพราะว่ามันจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เหมือนผมในวันนี้ไงเพื่อนๆ <laughs> เอาละครับเพื่อนๆและนี่ก็คือภาพจาก มุมโดรนนะฮะที่ผมได้บินไว้เมื่อกี้นะครับ ก็บินได้ประมาณสักพักหนึ่งน้องฝนเขาก็มานะครับต้องรีบเอาโดรนลงมาไม่งั้นโดรนปลิวแน่นอนนะครับผม จริงๆ plan ของเราวันนี้นะฮะเราจะไป2ที่โดยประมาณนะครับผมที่แรกนั่นก็คืออุทยานเขางูมุมลับก็คือที่นี่นะฮะ แล้วก็ที่ที่2นั่นก็คือแกรนด์แคนยอนของราชบุรีแต่ฝนฟ้ามันไม่เป็นใจอย่างเพื่อน เราติดฝนที่นี่ เกือบ2ชั่วโมงได้โชคดีที่มีร้านขายกาแฟอยู่ข้างๆเอาไว้เป็นที่หลบฝนนะครับผม พี่ๆแม่ค้าเขาก็ใจดีนะฮะนั่งคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันแลกเปลี่ยนไอเดียกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเอาขนมให้กินกัน ซึ่งในน้ำใจมากเลยนะครับผม เราติดอยู่ที่นี่ประมาณ2ชั่วโมงฝนหยุดก็ประมาณ6โมงมันเลยทำให้ทริป ที่เราจะไปที่ที่2นั้น ต้องแคนเซิลไปนะฮะ สุดท้ายท้ายสุดผมก็ฝาก ภาพมุมสูงจากโดรนแล้วกันนะฮะ เรามาชมกันว่า เขางูมุมลับตรงนี้เนี่ยมันสวยขนาดไหน เป็นผมถ้ามีเวลาผมก็จะมาอีกนะครับผม ถ้ามีเวลาแบบว่ามีเวลาเหลือเฟือนะจะมาเสพบรรยากาศให้เต็มที่เลยนะครับผม มุมลับที่นี่นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆมาตอนกลางวันนะฮะเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยทางเข้าค่อนข้างที่จะเปลี่ยวมาก ค่อนข้างที่อาจจะอันตรายพอสมควร ค่อนข้างที่จะอันตรายเลยแหละ ไม่ค่อยจะแนะนำมาตอนเย็นๆนะครับผม นะครับเพื่อนๆสุดท้ายท้ายนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะทริปหน้าเราจะไปไหนกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม ไว้เจอกันทริปหน้านะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน
มะนารา Music.